ผัดเผ็ดกบครับ กบนา กบจำศีล กบนะครับนี่กบนา คุณแม่ไปหามา ผัดเผ็ด เก็บกรังบัดนี้ กบนาก็อร่อยมากนะครับ รสชาติมัน รสชาติดี จะได้ที่แล้ว โอ้ยใส่มะเขือ กบนาตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ไม่มีมือนะครับ นี่เดี๋ยว ได้ที่แล้วนะครับ เนี่ยผัดเผ็ด
ធំដែរ
เลยกบนานะฮะ พลูทมด้วยมันนั่นกันไหน
ធំក៏កែវធំ មក
แม่บันทมด้วย
វារស់ណ
เนี่ยกบนาธรรมชาตินะครับ คุณแม่ไปหามา เดี๋ยวเราจะตัก
បែបឌូលកែវធំ ហាប់
แล้วมาบิติ อันวันนี้ผัดเผ็ดใส่ ดะตรอบมะเขือ แซ่บๆนะฮะ เผ็ดสะใจ ใส่ขมิ้นมันอร่อยนะครับมัน นี่โอ้ น่องมัน ใหญ่ๆเลย
អស់បាយទៅ
ครับก็ หมดเรียบร้อยนะครับ ดัด
เอา ទឹកដាក់
บาทเอ้ยเลย
เอาទឹក ដាក់ទឹកសិន
ก็ เรียบร้อยนะครับวันนี้
แล้ว
ผัดเผ็ดกบนานะฮะ กินกับข้าวร้อนๆอร่อยนะฮะ